สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เจอน้องฮานะใส่ชุดนักเรียนนี่คุณป้าเพิ่งไปรับกลับมาจากโรงเรียนนะคะ รีบไปรับ ตั้งแต่บ่าย 3:30เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องฮานะมีประกวด YOUTHKISS ที่เซ็นทรัลนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยรีบแต่งหน้านะคะ เพราะว่าน้องฮานะจะต้องไปลงทะเบียน 5 โมงเย็นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ 4 โมงใกล้จะครึ่งแล้วนะคะ ไม่ทันแล้วค่ะเร่งมือกันหน่อยค่ะทุกคน และแล้วก็มาถึงสถานที่ที่จะไปรายงานตัวแล้วนะคะ ตอนนี้คุณปาก็ให้น้องฮานะนะคะ ทบทวนสคริปต์นะคะ เพราะว่าน้องฮานะมีเวลาน้อยมากเลยแทบไม่ได้ท่องเลยนะคะ ถึงสถานที่แล้วนะคะ เราก็รีบเปลี่ยนเสื้อนะคะ เพราะว่าลงทะเบียนเสร็จเนี่ยเขาจะให้เสื้อ1ตัวเนาะ ก็ครั้งนี้ลงทะเบียนค่าสมัครนะคะ บวกเสื้อด้วยก็ราคา 500 บาทนะคะสำหรับการประกวด YOUTHKISS ครั้งนี้นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ ก็ให้น้องฮานะซ้อมเดินกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ฝึกซ้อมเลยนะคะ แต่ดูหน้าหงิกงอมากเลยนะคะ เพราะว่าอยากที่จะไปเล่นกับพวกพี่ๆเพื่อนๆในชมรมสองแควจูเนียร์แล้วนะคะ พอเข้าไปได้เจอเพื่อนๆก็เริ่มยิ้มบ้างแล้วนะคะ ดูหน้าตานี่มีความสุขแล้วนะคะ แต่เดี๋ยว เราจะพาไปให้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆในชมรมกันนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสาวๆ ชมรมสองแควจูเนียร์นะคะ สวยๆทุกคนเลยรวมทั้งหนุ่มด้วยนะคะ หนุ่มก็หล่อกันทุกคนเหมือนกันนะคะ ถ่ายรวมกลุ่มใหญ่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายเดี่ยวกับพี่มีตังกันบ้างนะคะ เป็นสาวตาโตน่ารักมากเลยนะคะ คุณแม่ชื่นชมนะคะ ชอบน่ารักน่ารักนะคะ อีกคนนึงก็พี่เมษานะคะ คนนี้ก็น่ารักไม่ยอมลงประกวดนะคะ แต่มีงานไหนก็จะมาเชียร์มาให้กำลังใจน้องๆพี่ๆกันตลอดเลยนะคะ ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ กับพี่เมษาแล้วก็พี่มีตังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งก็จะขึ้นเวทีกันแล้ว เดี๋ยวพาไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
ปุญญาดาโพธิอภิญญาวิสุทธิครับ น้องฮานะครับ ท่านผู้เกียรติสังเกตสีหน้าของกรรมการของเรานะครับ ต่อไปครับหมายเลข5ครับน้องน้ำหวานพักทีไมค์จะดับลงไปเด็กๆจะไม่ต้องตกใจนะครับลูกไมค์จะดับทันทีเมื่อครบ1นาทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญไมค์ครับเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเชิญไมค์สักครู่นะครับ ครับผม น้องๆครับ น้องๆจะเดินเข้ามาย่านกลางนะครับ เดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตเบาเสียงเพลงนิดน้องฮานะ เด็กหญิงปุญญาดาโพธิอภิญญาวิสุทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดา โพธิอภิยาวิสุทธิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องฮานะ อายุ 6 ขวบ อยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ Hello everyone, my name is ปุญญาดา โพธิอภิยาวิสุทธิ์ My nickname is Hana. I'm 6 years old. I'm study at อนุบาลพิษณุโลก School in grade 1. Support พี่คนนี้ได้ไหมคะ Support พี่คนนี้ได้ไหมคะ Support พี่คนนี้ได้ไหมคะ ถ้าพี่ๆกรรมการไม่ให้มง น้องฮานาก็คงจะเสียใจ แต่ถ้าพี่ๆกรรมการมีน้ำใจโปรดเมตตาให้คะแนนน้องฮานา
ฮานะนะครับ 6 years old number 4 ครับ ขอบคุณครับ หมายเลข4นะฮานะ ปุญญาดา โพธิอภิญญาวิสุทธิ์เขาบอกว่าการแสดงชื่อว่าขอ
ดีค่ะ วันนี้น้องฮานะมาโชว์การแสดงทางวิทยาศาสตร์เรื่อง เตาวิเศษของแม่กาลเกตเชิญรับชมได้แล้วค่ะ หลังจากที่พี่หมื่นกลับมาจากไปรบ พี่หมื่นก็ถามแม่กาลเกตว่า วันนี้พี่หิวจัง มีอะไรให้พี่กินบ้างไหม แม่กาลเกตก็บอกพี่หมื่นว่า วันนี้เดี๋ยวน้องทำหมูกระทะให้ทานนะเจ้าคะพี่หมื่นก็ร้องออกมาเสียงดังด้วยความตกใจว่า ฮะ หมูกระทะ หมูกระทะคืออะไรหรอ พี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แม่กาลเกตก็บอกพี่หมื่นว่า หมูกระทะคืออาหารของคนประเทศเกาหลีจ้ะ งั้นเราไปเริ่มทำหมูกระทะกันเลย แม่กาลเกตก็บอกให้พี่หมื่นจุดไฟ และพอหันหลังกลับไปอีกที ก็เห็นพี่หมื่นใช้ไม้สองอันมา
ครับ ถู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  ไงต่อฮะ
แม่กาลเกตก็ร้องออกไปว่า ฮะทำแบบนี้ ชาตินี้เมื่อไหร่จะได้กิน หมูกระทะละเจ้าคะ เดี๋ยวน้องทำให้ดู ก่อนอื่นต้องใส่แว่นป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าตา
โอ้สมัยนั้นมีแว่นแล้วนะฮะ แว่นสีส้มด้วยนะฮะ นี่
มาช่วยน้องล่าเวทมนต์หน่อย
ลายเวทมนต์ฮะอปัจจิเยอปติเจเทนะ
เทือบะเถืออาพะเทือบะเถือ
อ๋อ
อา อาฮะอาฮะ อาพะเทือบะเถืออาพะเทือบะเถืออาพะเทือบะเถืออา
พระจือ อาปจือพระจือ
อาฮะอาฮะอาพะเทือบะเถืออาพะเทือบะเถืออาพะเทือบะเถืออา อาฮะอาฮะอาพะเทือบะ
อ๋อยังไม่หมดฮะ10 รอบแล้วนะฮะ
อาพะเทือบะเถืออาอา
3 นาทีนะลูก
โอ้โหไฟลุกจริงๆด้วย
ปรบมือ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ก็เพราะในเตาวิเศษของน้องมีด่างทับทิมที่เอาไว้ล้างผักผลไม้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
และน้ำที่น้องเทลงไปเรียกว่ากลีเซอรีน กลีเซอรีนเป็นส่วนผสมของน้ำยาล้างจานสบู่ จึงทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อนอย่างรุนแรงจึงเกิดเป็นเปลวไฟได้เจ้าค่ะคุณพี่ เด็กๆถ้าน้องๆหนูๆห้ามทำเองเด็ดขาดต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
การแสดงทางวิทยาศาสตร์ของน้องฮานาจบลงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องฮานาหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณกาลเกตฮานะนะฮะถอดแว่นก่อนได้ลูกบอกเด็กๆนะครับ
ผ่านไปนะคะการประกวด2รอบของน้องฮานะนะคะรอบแนะนำตัวแล้วก็รอบการแสดงความสามารถพิเศษนะคะช่วงนี้ก็ระหว่างรอที่เพื่อนๆพี่ๆนะคะเขาแสดงความสามารถพิเศษกันอยู่นะคะก็เติมพลังกันหน่อยค่ะ งั้นคุณแม่ขอตัวไปทานขนมกับน้องฮานะก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปชมภาพกันค่ะ นอกจากขนมแล้วนะคะก็มีซูชิกันด้วยนะคะแหมของโปรดน้องฮานะเลยนะคะคุณป้านิ้งก็จะให้ลูกทานเองก็ไม่ได้นะคะกลัวหกนะคะก็ต้องคอยป้อนตลอดเลยแหมหมั่นไส้จริงๆเลยนะคะ นั่งไปสักพักหนึ่งพี่มีตังก็วิ่งมาคุยด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปฟังกันนะคะว่าเขาคุยอะไรกันค่ะ
ก็ร้องเพลงกันนะ
โอ้เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วไหนบอกทำไม่เป็นไง
ไม่เป็นจริงๆ
ไม่เป็นโห เกิน3แล้วเมื่อกี้
แล้วก็
นะ ส่วนฮานะไม่ได้อะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยจริง
ก็ประกวดที่ได้แค่นั้น น้อยมาก
แหมระหว่างรอที่เขาจะเรียกขึ้นเวทีกันพร้อมกันในรอบสุดท้ายนะคะแล้วก็จะประกาศผลนะคะก็ดูสนุกสนานกันน่าดูเลยนะคะเด็กๆนะคะหมั่นไส้จริงเชียวค่ะ
ครับเรามอบให้ได้ยังมีดอกไม้เหลืออยู่นะครับซื้อได้นะครับดอกละ100 บาทเพื่อเป็นคะแนน Popular Vote ให้กับน้องๆด้านหลังของเรานะครับตอนนี้พร้อมแล้วครับถ้าพร้อมแล้วนะครับน้องๆจะเดินโชว์ตัวทีละหนึ่งท่านอย่าลืมปรบมือดังๆให้กับน้องๆครับ น้องฮานะปุญญาดาโพธิอภิญญาวิสุทธิ์ครับ หมายเลข5ครับน้องน้ำหวานพักวลันหาน้อยครับ สุดยอดฮะ หมายเลข6ครับสุดหล่อของเราน้องชาลีฟททัศน์ชิมหน้า พี่ถาอยู่ไหนฮะ GMM อยู่ไหนฮะ ต้องการดาราเด็กไหมครับ หมายเลข7ครับน้องสโนนารดาโพยมชัชวาน อย่าลืมกล้องด้านข้างซ้ายด้วยนะลูก ซ้ายมือมีกล้องที่สุดหล่อนะฮะ หมายเลข9เพราะฉะนั้นเราจะกวนกรรมการไปเรื่อยๆนะครับ มีอีกไหมครับแจกดอกไม้นะครับ โอเคครับมีไหมครับ ขอแบบฝรั่งเริ่มแบบฝรั่ง ครับ ช็อตตรงกลางขอพอยเท้ายกขาเซ็กซี่อีกหนึ่งช็อต1 2 3อึ๊บ นี่ บอกแล้วว่าโมเดลจริงๆฮะ อันดับที่5อันดับระดับที่4นะครับหรือว่าที่5นั่นเองนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านคณะกรรมการครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญพี่บอยครับผมเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณสกลวัฒน์นะครับจากบุญญารักษ์นะครับจากร้านเฮย่านะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ รางวัล 1,000 บาทพร้อมกับสายสะพายครับ รองชนะเลิศอันดับที่4ได้แก่ หมายเลข7ครับน้องสโนนารดาโพยมชัชวาลครับ สาวกวางทองของเราครับ โอเคครับ1 2 3 mini heart อีกหนึ่งรูปครับ1 2 3ลำดับต่อไปครับขอบพระคุณพี่บอยด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณคณิสรสวนปานครับผู้แทนจากเรือนนเรศนะครับเชี่ยวชาญในเรื่องของการแสดงนะครับอาวุธโบราณนะครับมาเป็นผู้มอบรางวัลในรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ครับ รองชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมกับสายสะพายYOUTHKISS 2025 นะครับ ผู้ที่ได้รองชนะเลิศอันดับที่ 3 นะครับได้แก่ หมายเลข 9 ครับน้องมีตังชัชยาบุญประสบครับ เรียนเชิญย่านกลางเลยนะครับตรงกลางเลยนะครับ ขออนุญาตไปย่านกลางนิดนึงนะครับ โอเคครับ ครับ โอเคครับ1 2 3ขอบพระคุณและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่หมายเลข 12 ครับผมน้องลูกตาดวงกมลจงพ่วงครับ จะขออนุญาตประกาศรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับเพราะว่าเราไม่มีการจับมือมงนะฮะเพราะฉะนั้นจะประกาศที่ 2 เลยนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมสายสะพายYOUTHKISS 2025 ได้แก่หมายเลข เพลงดับพอดีฮะ หมายเลข 3 ครับน้องนับทองพิชยาพัฒน์มิ่นวังแดงครับ ในการนี้เรียนเชิญนะครับผมพี่เอกครับผมเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ ขออนุญาตเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและเราจะประกาศรางวัลนี้นะครับเรียนเชิญครับมิสยูนิเวิร์สพิษณุโลกและมิสยูนิเวิร์สสุโขทัย ด้านบนเวทีเลยครับ รางวัลที่1นะครับชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมสายสะพายYOUTHKISS ครับ และรางวัลชนะเลิศYOUTHKISS 2025 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 16 ครับผมน้องจันเจ้าครับกันกนิษฐ์เยี่ยมสุวรรณครับ Body Charming ของเราครับ ขอ speech ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ พี่ๆสองท่านจะช่วยกันมอบนะฮะมงลงแล้วลูกมีคนมงสวมให้นะครับผมปรบมือ
ค่ะก็ประกาศผลรางวัลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเวทีนี้น้องฮานะก็ไม่ได้รางวัลอะไรไม่เป็นไรเลยนะคะ เห็นน้องฮานะยิ้มนะคะ แบบนี้คุณแม่ก็ ชื่นใจแล้วนะคะ ก็คือเราได้ประสบการณ์ในทุกๆเวทีนะคะ ก็อยากจะให้มีประสบการณ์กันต่อๆไปค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ